ที่ประชุมสภานิติบัญญัติแห่งชาติหรือสอนนชอมีมติเอกฉันในการรับร่างหลักการพิจารณาร่างพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์ในวาระแรกด้วยคะแนน177เสียงงดออกเสียง5เสียงซึ่งสาระสําคัญของร่างพระราชบัญญัติฉบับนี้กําหนดให้คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์หรือคณะกรรมการปคมที่มีพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานรองนายกรัฐมนตรีคณะรัฐมนตรีกระทรวงที่เกี่ยวข้องและผู้ทรงคุณวุฒิที่ นายกรัฐมนตรีแต่งตั้ง โดยมีประหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์เป็นเลขานุการสำหรับประเด็นที่มีการแก้ไขกฎหมายพระราชบัญญัติป้องกันและปราบปรามการค้ามนุษย์พุทธศักราช2554ที่ส่งร่างไปให้สนชรับหลักการนายวิเชียชรชวลิตปหลัดกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์กล่าวว่าเป้าหมายที่สำคัญของการแก้ไขคือการเพิ่มอำนาจการปกครองให้อำนาจพนักงานเจ้าหน้าที่สั่งปิดสถานบริการหรือโรงงานชั่วคราวพักใช้ใบอนุญาตประกอบการห้ามใช้ยานพาหนะและดำเนิน มาตรการที่จําเป็นเพื่อป้องกันไม่ให้มีการกระทําผิดเกิดขึ้นหากพบว่ามีการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรการดังกล่าวจะถูกดําเนินการภายใน30วันนับแต่วันที่ได้รับคําสั่งและผู้ใดแจ้งแก่พนักงานเจ้าหน้าที่หรือพนักงานฝ่ายปกครองหรือตํารวจว่ามีการกระทําความผิดตามพระราชบัญญัตินี้จะได้รับการคุ้มครองไม่ต้องรับโทษทางแพ่งและอาญาแปลว่าผู้ประกอบการไม่ว่าจะเป็นในเรือประมง หรือในโรงงานในสถานประกอบการสถานบริการต่างๆเนี่ยถ้าหากในสถานที่เหล่านั้นเนี่ยมีเรื่องของการค้ามนุษย์เกิดขึ้นแล้วเจ้าของเนี่ยไม่ไม่ไมไมตรวจตาดูแลหรือไม่ปุดช่องว่างไม่ป้องกันปัญหาที่เกิดเนี่ยก็จะต้องถือว่าจะต้องถูกลงโทษด,ด้วยซึ่งเป็นโทษทางปกครองไม่ใช่โทษทางอาญา นอกจากนี้ยังมีการกําหนดโทษหากกระทําผิดตามกฎหมายเจ้าของผู้ครอบครองหรือผู้ดําเนินกิจการ,รสถานประกอบการโรงงานหรือยานพาหนะฝ่าฝืนไม่ปฏิบัติตามคําสั่งต้องระวังโทษจําคุกไม่เกิน6เดือนหรือปรับตั้งแต่10,000บาทถึง10,000แบาทหรือทั้งจําทั้งปรับถ้าเป็นเหตุให้ผู้ถูกกระทําได้รับอันตรายสาหัสต้องระวังโทษจําคุกตั้งแต่8ปดถึงยีปีและปรับตั้งแต่1นึ0 0 0สบาทจนถึง4ี่แสนบาทหรือจําคุกตลอดชีวิต หากถึงแก่ความตายต้องระวังโทษจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตผู้ถูกกระทำเนี่ยจะโดนมากโดนน้อยก็มีบัญญัติโทษเดียวกันแต่กรณีนี้เนี่ยถ้ากระทำจนถึงอันตรายสาหัสเลืเสียชีวิตก็จะเพิ่มโทษสำหรับ,ค,รบคนที่ทำและผู้เสียหายได้รับผลกระทบขนาดนั้น ปัจจุบันการค้ามนุษย์ที่มีความรุนแรงและซับซ้อนและเป็นอาชญากรรมข้ามชาติบทบัญญัติบางประการจึงต้องมีการปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันและปราบปรามอาจเป็นความหวังให้ประเทศไทยถูกเพิ่มบรรดับจากการเป็นเท t i e า3ขึ้นในอันดับที่ดีขึ้น